มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ครับพอสร้าง
100%
ล้านเศร้า
มันมีซ้ำนั้น
โอ้ย บังแรกครับขึ้นสู่ฐานจุดว่าวัชรินทร์ครับผม
โอ้ยว่าวัชรินทร์
ว่าเป็นแทรกเตอร์ดอกเตี้ย ยานมาถึงยานมาถึง โอ้ว่ามันถึงโพดว่าจะนะ
บั้งไฟไทยบ้านจุดถวยฟ้าพญาแถน ทีมงานว่าวัชรินทร์เป็นชาวตำบลกำแมดรวมกับ จุดสื่อถวยถวายนะครับ เอาผู้มาไม่หามองยุมองเศร้าเลยนะครับ บั้งไฟพร้อมคนพร้อม ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายๆววัชรินทร์ชุมชนบันกำแมดท่านสทต้องขอให้ทีมงานจงโชคดี3 2 1ไป อย่าหยุดลูกอย่าหยุด พี่ลี่เลย การสปีดโตจากต้นทางถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับทีมงานว่าวัชรินทร์นะครับยอดเยี่ยม อนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงต้องติดตามววัชรินทร์กราบขอบพระคุณท่านสทธนพัฒน์ศรีชนะนะครับเป็นเกียรติสับกันเอาทีมงานว่าวัชรินทร์
เอา
ไหล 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 อย่ายังอย่า อย่า อย่ายังอย่า โอ้ยยังเลย ยังเลยไปทั้งเขาออดหลอด ไปทั้งเขาออดหลอด ขึ้นดีลงดี บัง
ได้ปะ
ไฟผู้ใดบังไฟผู้ใดเศร้าเหตุได้บ่ โอ้ย สิ่งที่คุยกันไว้เป็นไปบ่ได้นะครับสำหรับทีมงานว่าวัชรินทร์ทำดีที่สุดแล้วสู้แล้วสู้พอไหวนะครับ
เออ
เอาเป็นบั้งไฟถวยถวายนะครับถวยฝ่าปายาแทน